สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตี GOZ ทั้ง สาม สีให้ดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นแกนเดตบอสนะครับในรอบนี้แล้วก็จะอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งด้วยกัน ซึ่งการตีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีให้มันดูแบบง่ายที่สุดแล้วกันนะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับในหลายๆรูปแบบแล้วกันตามไอเดียของเราว่าไอเดียของเราจะปรับเปลี่ยนได้ประมาณไหนนั่นเองนะครับซึ่ง mechanic ต่างๆนะครับเคยมีการอธิบายไปแล้วในคลิปเก่าๆเนอะสามารถลองย้อนกลับไปฟังได้นะครับเดี๋ยวจะมีการทิ้งเอาไว้ให้เนอะในช่วงท้ายคลิปนะครับว่าเออใครอยากจะเข้าใจกับการตีบอสตัวนี้ว่ามันมี mechanic อะไรยังไงบ้างให้ไปดูคลิปนั้นแล้วคุณจะเข้าใจกับ mechanic ของบอสตัวนี้อย่างละเอียดเพิ่มเติมแน่นอนนั่นเองเนอะแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมให้ดูด้วยเนอะสำหรับในจังหวะที่เรามีการตีไปแล้วก็มีการพูดถึงไปให้ฟังด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับกับการตีบอส GOZ นะครับโดยจะขอเริ่มกันก่อนที่สีฟ้านั่นเองนะครับ สำหรับสีฟ้านะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นแบบพยายามโฟกัสกับการตีบอสเลยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นการเล่นโดยไม่ต้องใช้ยูกะพละนั่นเองนะครับอย่างชิซุโกะช่วยว่ายน้ำตรงนี้คุณสามารถไปรับได้เนอะจากตัวเกมนะครับในส่วนอีเวนต์ถาวรถึงแม้ว่าคุณจะได้หนึ่งดาวก็ตามแต่ว่าถ้าคุณจะใช้เพียงแค่การยกตำแหน่งเนอะในส่วนของทางชิซุโกะแล้วก็ในการช่วยแจกเกราะนิดหน่อยเนี่ยมันก็ยังพอช่วยได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันให้ดูเนอะว่าการเล่นมันจะประมาณไหนกันบ้างนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับเวลาที่เริ่มมาเนี่ยบอสจะมีการ summon ลูกออกมานะครับทั้งสองฝั่งเลยนะสำหรับใน wave ที่หนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้อ่าวิธีการเล่นนะจริงๆก็เคลียร์ไปก็ได้นะครับแบบนี้อ่ะผมก็จะเคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะทีนี้นะครับ ก็จะไม่อีกอย่างหนึ่งก่อนก็คือการตีกับบอสตัวนี้นะครับถ้าเรามีตัวละครในการแจกเกราะมันจะช่วยลด damage ที่ทีมของเราจะได้รับไปได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เห็นนะครับมันจะมีเป็นเส้นแดงๆขึ้นมาที่ฝั่งด้านขวานะอันนี้คือเป็นตัวของรถไฟนะครับซึ่งอันนี้เราต้องพยายามโยกหนีออกมาให้ได้นะ
良い一年でありますよう
อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะขอเล่นแบบล็อกเป้านะแล้วเดี๋ยวจะทำการรีด damage ของทางชิโรโกะเทอร์เรอร์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าเราเน้นการตีตัวเดียวเลยใส่ตัวบอสมันจะรีด damage ได้ประมาณไหนนะครับอ่ะคุณจะเห็นว่า damage ไหลไปค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับผม อ่ะเพิ่มเติมให้หนึ่งอย่างนะครับสำหรับการตีกับบอสตัวนี้เนอะคือการตีกับบอสตัวนี้นะครับ
良い一年でありますよう
มันจะมีการตัด heal ไปด้วยนะครับก็คือเราอาจจะ heal ไม่ขึ้นนะคือเราจะโดนตัด heal ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่เอ่อเรามีการโดนตัด heal เข้าไปเนอะ อันนี้ครับก็จะเห็นว่าการรีด damage ต่างๆมันก็ทำได้ค่อนข้างจะรวดเร็วเนอะ ในรูปแบบของการที่เราล็อกเป้าแล้วก็ตีใส่ตัวบอสอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าแต่ก็ระวังด้วยนะครับแบบนี้ก็คือไม่อยากให้เสียเลือดมากเกินไปหรือว่าไม่อยากให้เสียเกราะมากเกินไปนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเกราะนี่จะค่อนข้างหยาบมากๆเลยกับการเล่นในรอบนี้นะครับอ่ะพอเลือดบอสต่ำกว่า สิบแปด ล้านนะครับมันจะมีการเปลี่ยน phase ขึ้นมาอ่าซึ่งทีนี้เปลี่ยน phase นะครับวิธีดูนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวจริงก็คือให้ดูว่าตัวไหนโปรยไพ่เป็นสีฟ้านะครับซึ่งก็จะมีแค่ซ้ายกับขวานะสำหรับ wave ที่หนึ่งเนอะอ่าอันนี้ก็คือจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ผมเอาตอนล็อกเป้ากลับขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ผมทำการ buff ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเมื่อกี้
悪霊退散。
ตอนที่สลับหมวกรอบแรกอะครับหมวกมันไปอยู่ที่อันไหนเนี่ยตอนสลับรอบแรกให้ดูที่อันกลางนะครับอันนั้นคืออันที่จะมี damage ออกมาแต่ว่าเมื่อกี้อันกลางไม่ได้มีการสลับไปฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่อันกลางฉะนั้นเราต้องโยกหนีออกมานะครับแบบนี้อ่ะแต่อันนี้อาจจะหลบไม่ค่อยพ้นนะ พอดีว่าอันนี้ผมใช้เป็นชิซุโกะนะครับมันก็จะไม่ได้แบบใช้ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วกันนะครับผม
目標は
มาระวังเรื่องเกราะด้วยนะครับ เพราะว่า บอสตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีเกราะมันจะโดนหัก damage ไปได้ค่อนข้างจะเยอะเลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกราะทีเนี้ยเราจะโดน damage ค่อนข้างจะหนักมากๆนั่นเองเนอะ
悪霊退散ってこと。ここを少し目標は消えた。
อ่ะนี่ครับเวลาที่บอสจะทำการเปลี่ยน phase นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีตัวล็อกเป้าคุณสามารถใช้วิธีแบบนี้ได้เออหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีคุณก็เนี่ยคุณก็มองเอาก็ได้ครับ แบบนี้อ่ะอันนี้คืออยู่ตรงกลางเนอะอันนี้เดี๋ยวก็จะตีต่อทันทีเลยนั่นเองนะครับ
ここを少し手の
อ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็รีด damage ให้มันจบๆไปเลยแล้วกันนะสำหรับการตีกับบอสตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
ご利益あるといいね。
อ่ะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพ mechanic ต่างๆเนอะสำหรับการตีกับบอสตัวนี้ได้ประมาณหนึ่งแล้วเนอะ อ่าส่วนนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการเล่นเนอะในรูปแบบของการที่คุณมีการล็อกเป้าและไม่ต้องใช้ยูกะพละนะครับผมสำหรับการตีในรอบนี้นั่นเองเนอะซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปตีสีอื่นคุณก็ลองปรับเปลี่ยนทีมดูนะครับเปลี่ยนพวกตัวละคร damage เป็นสีแบบอื่นก็ได้นั่นเองเนอะซึ่งอันนี้จะเป็นแบบที่หนึ่งนะครับกับการเล็งเป้าใส่ตัวของบอสอย่างเดียวและไม่ได้ใช้ทางยูกะนั่นเองนะครับผมสีถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะลงสีแดงให้ดูแล้วกันนะว่าสีแดงต้องลงประมาณไหนกันบ้างนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวนี้ผมจะขอเอาตัวละครในการโยกตำแหน่งมาใส่แทนแล้วกันอย่างเช่นยูกะพละแล้วกันเนอะจะได้เล่น safe safe แล้วกันนะอ่ะซึ่งอันนี้จะเป็น comp สำหรับการใช้งานยูกะพละในการช่วยเล่นแล้วกันนะครับผม อ่ะแต่ว่าอันนี้จะเห็นว่าผมไม่ได้มีการใส่ตัวละครในการเคลียร์มอนเนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะเน้นเรื่องของความเร็วนะครับสำหรับการเล่นในรอบนี้นั่นเองเนอะ
最適な選択ですね。あれ、間違えた？
สำหรับวิธีการเล่นสีแดงนะครับก็อันนี้ผมแนะนำว่าใครอยากเล่น safe safe นะคุณกระโดดเปิดก่อนเลยครับแล้วไปลุ้นดวงกันว่ามันจะถูกด้านกับตัวของรถไฟหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารถไฟออกด้านขวาเราไม่ต้องรีแต่ถ้าเกิดว่ารถไฟออกมาด้านซ้ายอันนี้อาจจะต้องรีนะครับอ่าแบบนี้อ่าถ้าแบบนี้ก็คือดวงก็น่าจะดีเนอะฉะนั้นเราก็สามารถเล่นต่อได้นะครับผม
これからが本番。
อ่าจากนั้นผมจะทำการ buff เนอะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ
でも、
เน้นยิงใส่แค่ตัวบอสอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับอันนี้
パトローじゃないです。
อันนี้ถ้าเกิดว่าเล่นก็เล็งให้ดีๆแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นในการเล็งใส่ตัวบอสล้วนๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันไปโดนตัวลูกๆของมันก่อน damage จะหายไปค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้
焼き芋食べる？ありがとう。
อ่าเดี๋ยวนี้ผมก็เหมือนเดิมนะครับ
これから先も魔紋と
เล็งบอสล้วนๆเลยแล้วกันตรงนี้นะครับ
自由に鮮やかに。これで終わり。
狙いは正確。
อ่ะตอนนี้บอสเลือดเหลือสิบสองล้านแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้คือมัน delay ในการเปลี่ยน phase นะ มันก็เลยจะต้องเสียเวลาสักนิดนึงเนอะอ่ะจากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ดูสีไพ่โอเค ออกด้านซ้ายนะครับ กระโดดไปด้านซ้ายเลยนะครับ แบบนี้ อ่ะจากนั้นเดี๋ยวผมจะรอ cost ไว้สักนิดนึงแล้วกันนะ
あとはお任せ。これからが本番。
อ่ะแล้วก็ยิงนะครับ ยิงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอ buff ไปหนึ่งทีแล้วกัน แล้วก็ยิงอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็ เลือดบอสเหลือแค่สามล้านแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย run skill กันใหม่นะครับ ตรงนี้ อ่านี่ผมคงปล่อยโดน damage ไปแล้วกันนะ เพราะว่าขี้เกียจจะไปนั่งกด skill เพื่อป้องกันอะไรต่างๆแล้วนะครับ ตรงนี้นะ อ่าก็ ยิงไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดว่ายังเหลือเวลาอะไรจริงๆ ก็พยายามแจกเกราะไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลด damage ที่ตัวละครฝั่งเราจะได้รับไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนั่นเองเนอะสำหรับการตีกับบอสรอบนี้นะครับ เป็นทีมสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาตีให้ดูแล้วกันนะว่าต้องตีประมาณไหนกันบ้างนะครับ อ่าผมใช้ฮานาโกะเป็นตัวละครในการเคลียร์ไปเลยแล้วกันนะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถช่วยในการเคลียร์ได้ประมาณหนึ่ง
まだ終わりじゃないんですか？逃げないでください。
อ่าเนี่ยครับคุณจะเห็นว่าต่อให้ศัตรูเกาะเหลืองมันก็เคลียร์ได้นะฮานาโกะ ตัวมัน broke แบบนั้นเลยครับ โอเค เราโยกตำแหน่งนะครับ มาทางฝั่งนี้แทน แต่ว่านี้ตำแหน่ง ผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ ตีไม่ถึงบอส โอเค ไม่เป็นไร ผมหมุน skill ทิ้งไปก่อน
ください。あなたたちは通れない。この通り。ありがとうございます。
อันนี้ผมลด cost ทิ้งไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า มันหมุน skill ค่อนข้างยากนะครับเมื่อกี้ โอเค ขอเคลียร์ไปก่อน เน้น safe ครับอันนี้ เล่นเน้น safe
あなたたちは通れないよ。
พากระโดดมาตรงกลางครับ แบบนี้ โอเค
ここから先は進ませないよ。
เปลี่ยน phase ครับ มา เดี๋ยวเราเล่น phase ที่สองต่อกันเลยครับ ก็ บอสออกทางฝั่งขวานะครับ แต่ว่า ต้องรอ skill ในการยกตำแหน่งนิดหนึ่ง ตรงนี้ ฮึบ โอเค
こっち。
โยกมาครับ
ここは私が守るから。
อ่ะเดี๋ยวผมขอลด cost ไว้เลยแล้วกันนะ เพราะ skill เมื่อกี้มันอาจจะหมุนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ ยกตำแหน่งครับ ตรงนี้ โอเค แป๊บนึงผมขอลองวัด skill ดูก่อนว่ามัน buff ได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับ ก็ ยิงนะครับ
あなたたちは通れないよ。
แล้วก็ buff
この通り。
今回だけですよ。あなたたちは通れないよ。こういう時こそメンタル管理。
ปึ๊บโอเค อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ เดี๋ยวน่าจะปิดได้แล้วล่ะนะครับสำหรับการเล่นในรอบตรงนี้
あとはお任せします。興味深い。
อ่าโอเคนะครับก็นี่แหละน่าจะจบแล้วนะครับ
あなたたちは通れないよ。
ตรงนี้นะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้ฮานาโกะนะครับ เอามาช่วยในการเคลียร์นะ ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าอาจจะเคลียร์ได้ไม่หมดก็ตาม แต่ว่า
計算通り、
ก็สามารถช่วยการ
当然の結果。
ช่วยในการเคลียร์ได้ประมาณนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับทีมสีเหลืองเนอะใครที่อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาตัวละครไหนมาช่วยเคลียร์ดีอ่าแล้วก็ดูจากตัวละครที่คุณมีอยู่ในคลังตอนนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมองเห็นนะครับว่าตัวละครไหนสามารถนำมาใช้งานในรอบตรงนี้ได้บ้างนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไปด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ